สำหรับบรรยากาศการเตรียมความพร้อมในการเข้าโปรแกรม ZOOM ในสังกัดภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคนครหลวงและภูธร ก่อนที่จะเข้าร่วมกิจวัตรของพระธรรมยาตรา ในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ เก้า ออนไลน์ ซึ่งบรรยากาศแต่ละที่เป็นไปด้วยความคึกคักของเจ้าหน้าที่ มีการซักซ้อมพูดคุยผ่าน ZOOM กับคณะผู้มีบุญในสังกัดนั้นๆ พร้อมทั้งประสานงานให้คำแนะนำก่อนเข้าร่วมกิจกรรมจริง การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ และฝึกอุปกรณ์การใช้งานให้คล่อง เพื่อภาพที่ออกมาจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยแต่ละภาคจะมีพิธีกรสร้างบรรยากาศนำประกอบกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีการตอบคำถามและแจกรางวัลให้กับผู้ที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง ซึ่งเป็นการตอบคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับกิจวัตรของพระธรรมยาตรา พร้อมกันนี้ยังมีพระอาจารย์ได้มาพูดให้ธรรมะ เพื่อให้ทุกท่านได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรม ซึ่งโครงการธรรมยาตราเป็นกิจกรรมงานบุญที่สำคัญมาก ที่จะให้ผู้มีบุญได้เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญด้วยความพร้อมเพรียงกัน ไม่ให้บุญตกหล่น ให้เสมือนว่าทุกท่านได้มาร่วมงานบุญในพื้นที่จริง ในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ โดยการทำงานร่วมกันผ่านระบบ ZOOM เป็นวิธีการที่จะให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้มาร่วมบุญใหญ่กับกิจวัตรพระธรรมยาตรา ในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ เก้า ออนไลน์ ในการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ที่ทุกท่านไม่ควรพลาด หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวค่ะ
กิจกรรมนะคะธรรมยาตรานะคะที่ผ่าน ZOOM ในครั้งนี้นะคะบรรยากาศก็คือพวกเราตื่นเต้นกันมากเลยนะคะก่อนหน้านี้เราก็นึกว่าเราจะได้บุญนี้อีกหรือเปล่านะคะพอมีโควิดเข้ามาแล้วเรายังคงได้บุญต้อนรับพระธรรมยาตราไหมนะคะบูชาธรรมพระผู้ปราบมารแต่พอนะคะมีโครงการที่จะสามารถที่จะต้อนรับท่านได้ผ่าน ZOOM เป็นเรื่องน่าดีใจเป็นแบบว่าโอกาสในการสั่งสมบุญของเรายังคงมีอยู่นะคะเรายังได้บุญเหมือนทุกปีที่ผ่านมา และบุญก็ยังมากเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราทำด้วยจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาเราสาธุอยู่บ้านก็จริงค่ะเราสาธุแม้ในบ้านมีเราคนเดียวแต่ทุกคำที่เราสาธุสาธุออกมาจากใจที่เลื่อมใสอย่างแท้จริงเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่ในมหาปริญญาจารย์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ได้บุญเสมอกับที่ทุกปีที่ผ่านมาเลยอยากจะบอกว่าเป็นโอกาสทองของเราทุกช่วงเวลานะคะไม่ว่านโยบายมีให้สร้างมันมียังไงให้เรากอบโกยบุญให้เต็มที่ให้ ZOOM แล้วก็ ZOOM นะคะให้มาต้อนรับเราก็มาทุกอย่างเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดวงบุญเราโตขึ้นตลอดนะคะเหตุการณ์โควิดจะเป็นยังไงแต่ดวงบุญของเราก็โตขึ้นทุกวันอยู่ดีนะคะอยากจะบอกพี่ๆทุกท่านว่าอยากให้เราอะนะคะก็คือได้ทำหน้าที่ในการชวนคนมาเข้า ZOOM เยอะๆชวนคนมาต้อนรับเยอะๆทุกคำที่เรากล่าวสาธุนะคะก็คือ ก็ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเล็งแลมาที่เรา พอเล็งแลมาที่เราบุญก็เกิดขึ้นที่เรา เราสาธุที่ไหนบุญก็เกิดขึ้นที่นั่นนะคะ ครั้งนี้รวมทั้งหมดมีแค่กิจกรรมมีแค่ สิบเอ็ด วัน ตอนนี้วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดแม้แต่วันเดียวค่ะ แล้วเราก็จะประทับใจไปตลอดเลยนะคะ ว่าครั้งนี้เราได้บูชาธรรมท่านผ่าน ZOOM ค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองอยู่นครหลวง สิบสี่ และนครหลวง สิบหก นะคะ ซึ่งเปิดห้อง ZOOM เนี่ย อยากเชิญชวนผู้นำบุญนะคะ ที่อยู่ทั่วโลกมาร่วม on ZOOM บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราก็อยู่แค่หน้าจอมือถือธรรมดา หรือว่าหน้าจอแท็บเล็ตธรรมดาเนี่ย มัน มันคือมีความศักดิ์สิทธิ์ยังไง มันเป็นการซูม มันพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ยังไง อยากจะบอกว่าที่วัดพระธรรมกายของเรานะคะ คือทำจริง เราไม่ได้ทำเล่นๆ คือหน้าจอของทุกๆคนเนี่ยจะปรากฏอยู่บนจอ จอภาพ คือขนาดใหญ่ยักษ์มาก อย่างวันนี้มี แปด จอ หน้าจอของทุกๆคนเนี่ยจะบูชาธรรม หน้าทุกหน้าจะปรากฏยังหน้าอยู่ในข่ายพยานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพียงแต่เราอะน้อมใจอะค่ะ นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วก็นึกถึงการโปรยดอกไม้ค่ะ มันก็เปรียบประดุจเราอะอยู่ในพื้นที่จริงๆ ก็อยากเชิญชวนผู้นำบุญทั่วโลกในสถานการณ์โควิด ที่เราไม่สามารถไปทำบุญได้ตามวัดต่างๆ แต่เรามีวิธีการหลีกเลี่ยงโควิด แต่เอาบุญกุศลใส่ตัวได้ด้วยการออนซูมค่ะ